แขกรับเชิญของเราวันนี้ค่ะ เธอนะคะเป็นผู้ป่วยค่ะที่เป็นสโตรกแต่แบบว่าคุณหมอบอกว่าเอาจริงๆนะไม่ทราบสาเหตุเลย เพราะว่า
อืม
เธอไม่มีโรคประจำตัวใด ๆ เลย ไม่มีอาการอะไรมาก่อนเลยนะคะ และผลจากที่เธอเป็นสโตรกในวัย สามสิบห้า เนี่ยทำให้ร่างกายซีกซ้ายของเธออ่อนแรง ไม่สามารถใช้งานได้ตามปกติ ที่สำคัญลานตาซ้ายบอดสนิทไม่มีทางรักษา แต่ชีวิตนี้ยังไม่หมดหวัง เพราะมีนี่เลยค่ะ
ครับ
แฟนหนุ่มคู่ชีวิตนะคะ พาบอกว่าไปฟื้นฟูร่างกาย
อืม
ค่ะ กายภาพ
กายภาพ
อืม
เออแต่
อืม แบบเดินป่า
สูตรธรรมชาติ
ใช่
อืม
เดินป่าจะช่วยกายภาพให้กลับมา หายเร็ววันได้จริงหรือไม่ต้องถามคุณจาและคุณวุฒิสวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ค่ะ
ขอบัคุณคุณจาแล้วก็คุณวุฒิด้วยนะคะ
บสวัสดีครับ
ครับผม
ที่ให้เกียรติกับรายการค่ะ คุณจาถามก่อนอัปเดตว่าตอนนี้เอ่ออาการร่างกายเราเป็นยังไงบ้างแล้วคะ
ก็จะเป็นด้านซ้ายที่ยังแรงยังไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แต่ว่าดีขึ้น
ค่ะ ดีขึ้น
อ๋อ
แล้วก็ยังมีความเกร็งชาค่ะในซีกซ้ายใช่
ชาอยู่ในซีกซ้าย
อ๋อ
ใช่ค่ะ
แล้วแล้วลานตาล่ะคะ
ลานตาก็จะบอดตรงด้านซ้ายอะค่ะ
หือ
จะมีผลเหมือนเวลาเราข้ามถนนน่ะค่ะ ถ้าเรามองตรง ๆ แล้วมีรถพุ่งเข้ามาบริเวณที่อยู่ด้านซ้ายหน้า
ค่ะ
เราจะมองไม่เห็นค่ะ
ซ้ายหน้า
ใช่
อ๋อ
ครับบริเวณนี้
ปกติเราจะเห็นหางตาแวบ ๆ ปุ๊บ เข้ามา อย่างเงี้ยค่ะเราก็จะหลบได้
อ่ะฮะ
แต่อันนี้คือเราจะบอดไปเลยตรงนี้
อ๋
สมมติสมมติ
ค่ะ
อ
ถ้าถ้าคุณจานั่งอย่างนี้ แสดงว่าถ้าคุณวุฒิโบกมืออย่างนี้คุณจาจะไม่เห็น
ใช่ค่ะ ในตำแหน่งที่ อ่า ถ้าสมมุติตรงข้ามคุณนุ้ยนะคะ ถ้าสมมุติจะมองอย่างงี้
อย่างนี้เห็น
ใช่ แต่ถ้าคุณนุ้ยโบกมือไปทางซ้ายมือ
อย่างนี้
ด้านหน้า ด้านหน้าข้างบนเงี้ยค่ะ
อย่างนี้
ใช่ แต่จะมองไม่ ไม่เห็น ไม่เห็นยุกยิกเลย
ไม่เห็นเลย
ใช่ค่ะ
มืดไปเลยอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ค่ะแต่ถ้า
อ
อืม
โฟกัสืเราก็จะมองเห็นปกติ
ม
อ๋
ค่ะ
อืม คล้าย ๆ กับมันจะแคบลงอะครับ
อ
แคบลง
อ๋อมันแคบลง
ลานตาแคบ
ใช่
ถูกไหมครับ?
ลง
เหมือนมี
ใช่
ฝั่ง
อะไรมา
ค่ะ
นี้แคบลง
บังไปเลยอย่างนั้นไหมคะ
คือจะเป็นอย่างนี้แหละคล้ายๆอย่าง
ใช่มันจะ
อา
นี้เนาะ
มันแคบ
ใช่
แต่ฝั่งเดียวนะ
ลง
ค่ะแคบลง
ครับคือฝั่ง
อ๋อ
อ๋อแต่
อ๋อฝั่ง
ซ้าย
ฝั่งเดียว
เดียวฝั่งเดียว
ใช่
เหมือนจะเป็นอย่างเงี้ยประมาณอย่างเงี้ยฝั่งเดียว
ครับ
อย่างนี้ถ้าเกิดถ้าจะมองทางซ้ายปกติพูดง่ายๆว่าเราจะเหลือบได้
ใช่ค่ะ
อา
เหลือบได้ค่ะ
แต่ของคุณจ้าคือพอเหลือบปุ๊บก็ไม่เห็นหรือว่า
เหลือบเห็น
หรือต้องหันเลย
อ่าต้อง ต้องแบบกลอกตาหรือว่าหันถึงจะเห็นค่ะ
อ๋
แต่ถ้าสมมุติเราจะ
อืม
อ
มองอย่างเงี้ย เราจะไม่เห็นอะไรยุกยิก หรือ
โฟกัส
หางตาไม่
ว่าถ้ารถ
ไปข้าง
เห็นละ
พุ่งมา
หน้า
โอ้โ
อย่างเงี้ยค่ะ
เราจะไม่เห็นด้านซ้าย
ห การดำเนินชีวิตเปลี่ยนไปเนาะ
เปลี่ยนค่ะ ช่วงแรกยังปรับตัวไม่ได้
<chuckles>
เราก็จะแบบ
อืม
อย่างสมมุติเราจะเก็บของที่พื้น อย่างเงี้ยค่ะเราก็ไม่ทันระวัง
ค่ะ
เราก็จะโดน แบบเหมือนเราจะก้มลงไปหยิบ ก็จะ
อืม
อ๋อแบบมุมโต๊ะไง
ไม่เห็น ใช่
อ๋อ
คือตำแหน่งตรงซ้ายเราจะบอดไปเลย
อา
แล้วการข้ามถนนการใช้ชีวิตประจำวัน
มีผลค่ะ <chuckles>
ค่ะขับรถ
ขับรถยังค่ะยังไม่ได้เลย
เดี๋ยวมันจะต้องให้คุณวุฒิช่วยขับก่อน
ใช่ครับ
ใช่ค่ะอย่างนั้นยังให้พี่วุฒิไปรับไป
อา
ซึ่งตรงนั้นก็คือขับไม่ได้แน่นอนอยู่แล้ว
ส่ง
ครับ
ใช่ค่ะ
ก็ต้องเปลี่ยนเปลี่ยนพฤติกรรมชีวิตประจำวันไปค่อนข้างเยอะ
ใช่ค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ
แสดงว่าสมมุติตอนนี้เราต้องมีการระวังขอบโต๊ะและรู้แล้วคือต้องเอามือไปก่อนหรือยังไงอะคะ
ก็จะใช้วิธีการกลอกตา คือเราก็อย่างเงี้ย แล้วเราก็จะกรอกแบบเพื่อกวาดตาให้มัน
อ๋อ
กว้างขึ้น
อา
อ๋อให้มองให้รอบก่อน
ใช่ค่ะ
อืม
ใช่ไหมคะแต่ว่าเอาจริงๆเนี่ยเราไปรู้มาว่าเออคุณจ้าเองก็ฟื้นตัวเร็วเหมือนกันเรื่องราวนี้เกิดขึ้นประมาณปีไหนคะที่เป็นสโตรก
ค่ะ อาปีที่แล้วค่ะ
ปีที่แล้วนี่
ปีที่แล้วเอง
ปีที่แล้ว
แล้วแล้วร่างกายกลับมาขนาดนี้ได้เนี่ยเห็นบอกว่าเพราะว่า
<chuckles>
พี่วุฒิพาไปเดินป่า พี่วุฒิ
ส่วนหนึ่งครับเป็นส่วนหนึ่ง
เรากายภาพบำบัดเราเราไม่อยู่ในคลินิกเหรอคะ พี่วุฒิบอกไปเราไปเดินป่ากันเถอะอย่างเงี้ยเหรอพี่วุฒิยังไงอะคะ
มันมาได้ยังไงครับ
อ่ามันเป็นส่วนหนึ่งครับของ ของ มันเป็นสิ่งที่จ๊ะกับผมเนี่ยทำมาก่อนที่จะป่วยแล้วครับ
อ๋อ
อ๋อ
ก็ฟื้นฟูมาถึงระดับหนึ่งแล้ว ถึงจะถามเขาว่าอยากไปไหม
ค่ะ
อยากไปใช้ชีวิตอย่างที่เคยทำไหม
อืม
อ่า
อืม
ก็ลองพาไปครับ แต่พอไปเนี่ยเหมือนกับว่าได้เจออุปสรรค
อ๋อ
เช่น พื้น
อืม
แสงแดด
อือฮึ
พวกหญ้า พวกอะไรที่มันคัน พวกอะไรพวกเนี้ย ถ้าเขาผ่านไปได้เนี่ยไปถึงจุดที่เราตั้งเป้าไว้เนี่ย
อือฮะ
พอทำได้เนี่ย
เออ
รู้สึกว่ากำลังใจเขามีขึ้น
อ๋
อ๋อ
พอผ่านไปปุ๊บเนี่ย
อ
การเดินการอะไรเขาก็จะดีขึ้นมันมันอาจจะเรื่องสองส่วนนะครับ
ครับ อืม
เรื่องของ อ่า ร่างกายด้วย แล้วก็อีกส่วนคือจิตใจ
จิตใจ
เหมือนเขาทำได้ในสิ่งที่เขาเคยทำอย่างเงี้ยครับ
อืม
ซึ่งเดินป่าเนี่ยไม่ใช่เป็นทางเดินป่าเรียบๆง่ายๆนะคะ
ครับ
อย่างอย่างที่เห็น
อะฮะ
ไม่ได้เป็นเขากลุยทางไว้อะไม่ใช่อะ
เนี่ย ใช่ อันนี้ที่ไหนจ๊ะ
อันนี้คือเขาสวนหลวงครับ
ฮะ
เป็นเขาเตี้ยๆอยู่ในราชบุรีครับ
อืม อ๋
ฮะ
ครับก็จะมีบันไดเดินขึ้นไปก่อน
อ
แล้วก็มีส่วนตรงเนี้ยก็จะเป็น
ครับ
เป็นส่วนไม่ ไม่ ไม่ไกลมาก ไม่เยอะมาก
อ๋อไม่เยอะ
อ๋อ
ก็ดูเรื่องความปลอดภัยเป็นอันดับหนึ่งเลยครับ
มาก อันดับหนึ่งอ่ะ
ครับ
ครับ
เข้าใจแต่ว่าก็ต้องให้มีความพยายามเพราะ
ใช่ครับ
ถ้าเราทำผ่านตรงอุปสรรคตรงนี้ไปได้แล้วอะ
ครับ
ค่ะ
คิดว่าอะไรก็ผ่านไปได้คุณจ้าว่ายังไงบ้างพอตอนแรกที่พี่วุฒิหันมาว่าเราไปเดินป่ากันเถอะ
<chuckles>
อา ตอนแรกก็ยังแบบมีความประหม่า คือกลัวในสิ่งที่แบบเราไม่ได้ทำมาเป็นหลายเดือนเลยอะค่ะ
อืม
อืม
เกือบปี อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีความกลัวในช่วงแรกว่า กลัว คือทุกอย่างจะกลัวไปหมด แต่พอได้ลองทำแล้วเราทำมันได้อะค่ะ
ค่ะ
ก็รู้สึกว่า
อืม
เฮ้ย เราได้เหมือนกลับมาใช้ชีวิตได้ปกติ
จุดนี้นี่เราเคยไปมาก่อนไหมคะ
อันนี้เคยค่ะ
อ๋อ
อ๋อก็คือเคยไปในพื้นที่ที่น่าจะเคยไปมาแล้วไม่ได้แบบแปลกใหม่มาก
ครับ ใช่ ครับ
ใช่ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ย อ่า
เอ๊ะ ต้องถามคุณหมอก่อนไหมครับว่า พอ พอป่วยแบบนี้แล้วจะพาไปในป่าที่อาจจะมีสิ่งอย่างอื่น อย่างเงี้ย ต้องระมัดระวังอะไรเป็นพิเศษไหมครับ?
เอ่อ ก็จริงๆก็ระวังเรื่องการล้มครับ
อืม
อ๋อค่ะค่ะ
ที่คุณหมอบอกนะฮะแต่ว่า อ่า การใช้ชีวิตเนี่ยคุณหมอบอกว่าสามารถจริงๆอะเริ่มจากการเดินขึ้นเขาที่เป็นทางลาดก่อนครับ
ค่ะ
จะมีเขาแก่นจันทร์เนี่ยในราชบุรีเนี่ยเป็นภูเขาที่
อืม
อ่า ข้างบนจะมียอดพระ แล้วก็มีถนนกุยขึ้นไปปกติลาดยางครับ
อ๋อค่ะ
อ๋อ
ก็เริ่มเดินตรงนั้นจน
อืม
มั่นใจแล้วว่าไปได้
ว่าเดินว่าเดินได้แล้ว
ครับ ก็ทดลอง
แล้วก็เพิ่มเพิ่มเลเวลว่างั้นเถอะ
ใช่ครับ <chuckles> ประมาณนั้นครับ
ใช่ไหมพี่วุฒิต้องเตรียมอะไรเป็นพิเศษไหมคะในช่วงแรกๆที่ต้องพาคุณจาไปไปไปเดินป่า
อืม ก็จริงๆก็ศึกษาเรื่องเส้นทางเป็นสำคัญครับ
อ๋อค่ะ
ก็คือว่าไม่ให้มันอันตรายหรือว่า
อืม
ชันจนเกินไปครับ
เราต้องมีเตรียมอะไรพิเศษไหม
อืม อย่างอื่นก็ไม่มีอะไร
ต้องเตรียมของอะไร
อุปกรณ์การช่วยเหลือ
นะครับ
ไม่มี
อะไรอย่างเงี้ย ต้องมีไหมครับ?
อ๋อไม่มีครับ
ไม่มีนะครับอืม
ครับ ก็เน้นเรื่องของรองเท้าเรื่องอะไรพวกเนี้ย
แบกตัวเองเบาที่สุด ใช่ไหมพี่วุฒิเอาตัวเองขึ้นมาไง
ไป ครับ <chuckles>
ของต้องน้อยที่สุดมีน้ำมีอะไรอย่างงี้ก็พอแล้ว
ครับ มีน้ำมีอะไรครับผม
อืม
ก็นอกนั้นคือแค่ระวังเพราะว่าก็เลือกแล้วว่าเอาเป็นทางลาด
ครับ ครับก็รองเท้าสำคัญที่สุดก็คือรองเท้า
อ๋อรองเท้ายังไงคะ
อืม
ครับผม ก็ต้องเป็นรองเท้าเฉพาะที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องพวกเดินป่าอะไรพวกเนี้ยครับผม
ค่ะ
อ๋อ
ครับ อืม
อืม
คราวนี้เรารู้แล้วล่ะว่าเออการเดินป่าเนี่ยช่วยฟื้นฟูทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจเนอะแต่ขออนุญาต
ครับ
คุณจ๊ะย้อนกลับไปว่า ณวันที่เกิดอาการนี่
ได้ค่ะ
เรามีอาการก่อนหน้านั้นไหมคะ
ไม่เลยค่ะ
เรามีแบบปวดหัวมาก่อนหน้านั้นไหมตาพร่ามัวมาก่อนหน้านั้นเป็นเดือนอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
ไม่มีเลยค่ะ
ไม่มีเลยเหรอ
คือมี ณวันนั้นเลย
โรคประจำตัวก็ไม่มีเลยเหรอคะ
ไม่มีค่ะ
เป็น
แล้ว แล้ววันนั้นมันเกิด
เออ
มันเกิดได้ยังไงครับ จู่ ๆ
คือเป็นอาการเกิดฉับพลัน คือจ๊ะก็ตื่นมาเปิดร้าน อ่า ทำ ทำกาแฟปกติอะค่ะเพราะว่าจ๊ะเปิด
ค่ะค่ะ
ครับ
ร้านกาแฟ ก็คือตอนแรกจ๊ะก็ปวดหัวก่อน ปวดหัว แต่รู้สึกว่าปวดหัวแบบรุนแรง แล้วก็สักพักหนึ่งก็เริ่มตาพร่าค่ะ ตาพร่าแล้วก็เห็นภาพซ้อน
อืม
อ๋อฮะ
อันนี้ตอนแรกจ๊ะก็คือกินยาแก้ปวดก่อน
ค่ะ
ครับ
ก็ไม่หายค่ะก็เลยรู้สึกเริ่มว่ามันไม่ปกติแล้วก็เลยตัดสินใจโทรหาพี่วุฒิ
อืม อืม
อืม
ว่าให้พี่วุฒิมาพาไปส่งโรงพยาบาลน่ะค่ะ
อือฮึซึ่งตอนที่พี่วุฒิไปถึงคุณจ๊ะอยู่ในเอ่ออาการแบบไหนล่ะคะ
ก็ตอนนั้นไปถึงก็เห็นจ๊ะนอนอยู่ที่พื้นครับ โดยมีคุณพ่อกับคุณแม่จ๊ะเขาก็ดูแลอยู่
อ๋
อืม
ผมก็ตอนแรกก็ยังไม่ทราบว่าเป็นอะไรนะครับเข้าใจว่าจะอาหารเป็นพิษหรือเปล่า
อ ค่ะ
เพราะว่าเขาบ่นว่าอยากอาเจียน
เพราะ
อ้อ
ครับหรือว่าจะเป็นที่ระบบตา ผมก็ไม่แน่ แต่ตัดสินใจพาไปโรงพยาบาลเลยครับ
ค่ะ
อืม ๆ
ครับ พอไปถึงก็ค
คือตอนนั้นคุณจ๊ะไม่มีสติแล้วถูกไหม
ุณหมอ เอ่อ ยังมีสติอยู่ครับ
มีสติอยู่
อ๋อยังมีอยู
ครั่บ
แต่ปวดหัวมาก
ปวดหัวมาก
ค่ะ
ครับ
อืมๆ
เออ
แล้วก็พอผมก็เลยตัดสินใจพาขึ้นรถ
ค่ะ
พอขึ้นรถก็เริ่มไม่มีสติแล้วครับ ก็มีอาการชัก
อา
อืม
เกร็ง
โห
ครับ ก็ชักเกร็ง
แล้วพี่วุฒิทำไงอะแฟนชักอยู่ข้างๆแล้วสติ
เออ
ก็ตอนนั้นที่จำได้คือพยายามเอามือกดเขาไว้
เรา
แล้วก็คุณแม่เขานั่งด้วยก็บอกว่าอย่าให้เขากัดลิ้น ให้เขาดูอย่าให้กัดลิ้นครับ
อาๆ
แล้วก็ไปส่งโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุด
อ๋อ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็พอคุณหมอเขาทำการ ซี ที สแกน ก็ปรากฏว่ามี มีเลือดออกใน
นี่
โอ้โฮ
สมองเยอะครับ ปริมาณมาก
เยอะนะคะ
ฮะ ก็ต้องผ่าตัดด่วน
ที่เป็นจุดขาวๆเนาะ
ใช่ครับส่วนสีขาวครับคือเลือดครับผม
ที่เห็นตรงนั้นคือคือคือเลือดที่คั่งอยู่ที่ที่ออกมา
โอ้
ฮะ ก็จะ
แล้ว
ต้องผ่าตัดตรวจ ด่วนเลย
ด่วน
ด่วนเลยครับ
ตอนนั้น
แบบเปิดกะโหลกถูกไหมคะ
ใช่ครับผ่าตัดเปิดกะโหลก
โอ้โห
โอ้โฮอันนั้นคือคือนาทีชีวิตนะพี่วุฒิเสี่ยงมากอะ
ครับ ใช่ครับ
คือพี่อยากถามนิดนึงว่าจากที่ร้านนะคะไปถึงโรงพยาบาลใช้เวลานานแค่ไหนอะคะพอจะจำได้ไหมคะ
อ่า ไม่เกินชั่วโมงครับ
อ๋
โอ้โหแต่ก็
แต่ว่า
อ
มันจะมี
ก็
ขั้น
นาที
นานอยู่นะ
ตอนใช่ครับ
ทองใช่ไหม
ก่อน
นาทีทองประมาณสองชั่วโมงไหมเท่าที่จำได้
ใช่ครับ
เรายังอยู่ในนั้นอยู่
ใช่
ครับ แล้วก็พอช่วงเวลาที่เตรียมตัวผ่าก็ ก็ไม่ ไม่เกินช่วงเวลาที่ ที่
ไวมาก
ครับ
ค่ะ
อืม
แต่ว่าจำนวนเลือดที่ออกเยอะเนี่ยทำให้คุณหมอบอกว่าโอกาส ห้าสิบห้าสิบ ครับ ก็คือว่าตอนนั้นรู้สึกว่าม่านตาจะไม่ขยายแล้ว
ฮะ
ครับ สัญญาณชีพก็น้อยมากของจ๊ะนะครับ
แต่คุณจ๊ะก็สู้เนาะเรากลับมาได้ซึ่งเชื่อว่าที่ให้พี่วุฒิเล่าเพราะว่าตอนนั้นคุณจาน่าจะ
<chuckles>
ไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้แล้ว
ไม่รู้
แล้วค่ะ
ภาพน่าจะตัดไปตั้งแต่ตอนที่แบบว่าปวดหัวอะไรอย่างเงี้ยที่
แล้ว
อา
ร้านแล้วถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
ครับ
แล้วเออพี่วุฒิได้แบบแอบกระซิบข้างหูหรือบอกอะไรกับคุณจ้าไหมก่อนเข้าผ่าตัด
ตอนนั้นไม่ได้ทำอะไรเลยครับ เพราะว่าตอนนั้นก็ช็อกเหมือนกันครับ
อืม
อืม ๆ
อ่า ก็ อ่า มันกะทันหัน แล้วก็ไม่คิดว่าจะเกิดกับจ๊ะ
อืม
เพราะเขาเป็นคนแข็งแรงนะครับ
อืม เนาะเพราะดูแล้วว่าเออก็มีกิจกรรมเดินป่าออกกำลังกายอยู่ตลอดเวลา
อือๆๆ
ใช่
ไม่มีโรคประจำตัวที่เป็นโรคแบบแพ็กเกจอะไรแบบเบาหวานไขมันอะไรอย่างเงี้ยไม่มีไม่มี
ครับ ครับ
อืม
อาการบอกล่วงหน้าด้วยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งคุณหมอได้บอกไหมคะว่าสาเหตุมันคืออะไร
อืม
อ๋อ ยังหาสาเหตุไม่ได้ค่ะแต่ว่าสิ่งที่เราสังเกตพฤติกรรมเรา
โอ้โฮ
คือช่วงนั้นเรานอนน้อย นอนน้อยเพราะว่าเราทำร้านแล้ว
อืม
น้อย น้อยขนาดไหนคะ
ก็
ขออนุญาต
อ่า ประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงอะค่ะ
ต่อวัน
คือต่อวัน แล้วเราก็ตื่นมาขายของทั้งวันจนถึงเย็น
อืม
คือนอนน้อยด้วย
อืม
แล้วก็
ทำงานหนัก
ทำงาน ใช่ค่ะ
อื
แล้วก็เรื่องอาหาร
ม
เรื่องกินน้ำเราก็ไม่ค่อยกินแล้วก็กินอาหารไม่ตรงเวลาคือละเลยตรงนี้ไปเลย
อ๋อ อ้าวเธอนี่
<chuckles>
นอนน้อยค่ะ
เธอ
ล็อกแรกเลยตรงนี้
ตีสองนี่นะคะยังไลฟ์รายงานข่าวอยู่ปุ๊บตื่นมาตีสี่อ้าวไปทำงานแล้วค่ะเธอนอนน้อยเธอกินน้ำน้อยด้วย
ไม่นี่จะได้เตือน เตือนตัวเองทุก
อ้าว
ต้องเตือนทุกคนเตือน
คน
ใช่
จริง
ทุกคนเตือนทุกคน
ค่ะใช่ค่ะ
เออเนอะว่าการใส่ใจสุขภาพตัวเองอ่ะอย่าอย่าคิดว่าเอ้ยเออแค่แบบชีวิตประจำวันอะไรอย่าง
อืม
ใช่ใช่ค่ะ
เงี้ยอย่าไปชะล่าใจถูกไหม
ใช่ค่ะ ก็ตอน ปจริง
อืม
ๆ อะ คือก็คิดว่าตัวเองแข็งแรง แล้วก็
จ้ะจริง
ขายของเราก็แข็งแรง เราก็ทำงานอยู่ ทำอะไรอยู่ในนั้นได้
อืม
แล้วก็อายุยังไม่น้อย
แล้วก็ขายของไม่ได้ตากแดดด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
อื
เนี่ย
อืม
ม
คือสิ่ง ส่วนที่เราละเลย
อ๋อเอาล่ะอันนั้นก็คือเกิดขึ้นไปแล้วตอนนี้ก็คือเป็นแบบว่าฟื้นฟูแต่อย่างที่บอกว่าก็คือช่วงฟื้นฟูหลังจากผ่าตัดก็ลำบากนะ
อืม ค่ะ
ครับ
ผ่าตัดเปิดสมองเนี่ย
โอ้โฮ
คือเป็นอะไรที่หนักหนักจริงๆอืมตอนฟื้นขึ้นมาเป็นยังไงบ้างถามพี่วุฒิก่อนว่าพี่จ๋าคุณจ๋าเป็นยังไง
ค่ะ
ตอนแรกนะครับที่ออกจาก อ่า ห้องผ่าตัดแล้วเข้าอยู่
ค่ะ
ไอ ซี ยู ก็ประมาณ ยี่สิบ กว่าวันครับ
โอ้โห
ตอนนั้นก็ลุ้นกันครับ เพราะว่าตอนแรกเนี่ยเขาก็จะหลับ ผมเองก็พอเห็นปุ๊บก็เราก็ทำใจไม่ค่อยได้นะ เพราะว่า อ่า เห็นเขาโกน โกนผม แล้วก็มีรอยแผลขนาดใหญ่ที่
อืม
ใหญ่เลย
หัวแล้วก็ไม่รู้สึกตัว
ครับ
อ่า ก็ต้องเห็นสภาพนั้นนะครับ
อืม
อยู่ อยู่หลาย หลายวันนะครับ
คืออยู่ ไอ ซี ยู ยี่สิบกว่าวัน
ครับ ประมาณ ยี่สิบ กว่าวันครับ
แล้วพอออกมาก็ยังไม่ได้กลับบ้านถูกไหมคะ
ครับ ก็ต้องรักษาตัวต่อที่โรงพยาบาลครับ
อืม
นี่ อันนี้ อันนี้เป็น
ค่ะ
อันนี้นานไหมคะ ที่ ที่ได้ถ่ายภาพนี้หลังจากออก
อันนี้หลังจากออกจาก
ไอซียูแล้ว
ไอซี ยู แล้วครับ
โอ้โ
ค่ะ
ครับ
ห
อ๋อ
คุณจาเอาจริงๆนะเราเคยเป็นคนแข็งแรงอะเนอะแล้วเราก็ไม่คิดมาก่อนว่าเราจะมาเจอโรคนี้ในวัยสามสิบห้าปีอะ
อืม ครับ
ใช่ค่ะ
แล้วพอเราตื่นมาแล้วเราเจอว่าเฮ้ยเราเป็นโรคนี้จริงๆเหรอสโตรกจริงๆเหรอเราคิดกับตัวเองยังไงคะตอนนั้น
คือตอนแรกก็ยังงงอยู่ค่ะ แต่ว่าอัน อันดับแรกก็คือให้พี่วุฒิเล่าเหตุการณ์ในวันนั้นอีกทีหนึ่งว่า
อืม
ทำไมเราถึงมาอยู่ตรงนี้ได้อะค่ะ
อ๋อ
คือช่วงนั้นเราจะไม่รู้เรื่องเลยอะค่ะ
ค่ะ
ก็ยัง ยังไม่รู้ว่าแบบมันเกิดเพราะอะไรอะค่ะ
อือฮึ
ก็คือตื่นมาก็เลยคุยกับพี่วุฒิก่อน
อ๋อแล้วก็ด้วยซีกซ้ายใช่ไหมคะ
อืม
ใช่ค่ะ
ที่เราจะไม่ขยับไม่ได้อะ
มันรู้สึกเลยไหมครับตอนนั้น
คุณจ๊ะ
อ่า ตอนแรกยังไม่รู้เรื่องเลยค่ะ คือเรานอนอยู่
เออ
ก็ยัง ก็ยังบอกพี่วุฒิว่า พี่วุฒิเอาผ้าห่มออกให้หน่อย เพราะว่ารู้สึกว่ามันเหมือนผ้าห่มมาทับจนขาเราชา
ค่ะ
เพราะว่าตอนนั้นคือเรายกไม่ได้
อ๋อ นึกว่าขาชาอะไรอย่างงี้
ใช่ ใช่ค่ะ
โอ้
<chuckles>
แต่พี่วุฒิเขาก็ไม่บอกนะคะเขาก็เขาก็รู้ว่าเรายังขยับไม่ได
อ่า
เอ
้อืม
อ่าฮะ
อๆ ๆ
เขาก็เลยยังไม่บอก
เออ แล้วมารู้ตอนไหนฮะ
ก็พออีกสักพักหนึ่งที่ว่าเรา เราจะเริ่ม ๆ ขยับ ขยับ อย่างเงี้ยค่ะ พี่วุฒิเขาก็ถึงบอกให้ฟัง
ค่ะ คนข้างกายเวลาจะบอกคนที่เรารัก
อืม
<chuckles>
ว่าเธอเป็นอะไรที่หนักมันหนักกับใจเราเหมือนกันเนอะพี่วุฒิ
ครับ
ตอนนั้นทำยังไงคะ
ก็หาจังหวะครับ ก็คือว่าดูว่าช่วงเขา พอคุย พูดคุยกับเขาเนี่ย เขารู้สึกว่า ก็ถามเขาก่อนผมว่า เขารู้ไหมว่าเขาอยู่ไหน
อืม
จ๊ะเขาพยักหน้า
อ๋อ
ตอนนั้นเขาพูดไม่ได้นะครับ แต่เขาเริ่มจะเขียนได้ขยับมือขวาได้
อ๋อ
เขาก็รู้
โอ้
เราถามว่ารู้ได้ไง เขาบอกเขาเห็นผ้ามันมีโรงพยาบาลราชบุรีเขียนอยู่
อ๋อ
อา
<laughs>
เขาก็เลยรู้ว่าอยู่ผมก็เลยค่อย
อยู่ที่โรงพยาบาล
ๆเล่า ให้เขาฟัง
อุ้ยแต่แสดงว่าสติก็ดีไอ้เช็คอย่างแรกแล้วว่าสติ
ช ใช่ครับ
อา
ก็ดี
สติเขา
ๆ ๆ ๆ
เออ
เข้าใจ
ดีครับ
จำจำเราได้ไหม
อยู่อะไรอยู่
อา
อา
ก่อนอย่างเงี้ยอย่างแรกอะถูก
ๆ ๆ
อา
ว่าเออ
ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นก็คือฟื้นฟู
อืม
ก็ค่อย ๆ ฟื้นขึ้นมาครับ
โอ้
ครับ
เราต้องต่อสู้กับใจเราต้องสู้แค่ไหนคุณจ๊ะที่ต้องกายภาพเห็นบอกว่าสู้ได้เพราะว่ามีพี่
นี่ครับ
พี่วุฒิ
วุฒิอยู่ข้างๆเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
ใช่ค่ะ ก็ตอนแรก ก็คือพอเริ่มที่เราเริ่มกลับมา อย่างเงี้ย เราเริ่มรู้ว่าร่างกายเราไม่เหมือนเดิมปกติแล้วค่ะ
อืม
มันก็ทำให้การใช้ชีวิตประจำวันเราเปลี่ยนไปอะค่ะ
ค่ะ
ก็จะรู้สึก มีความท้อ มีความแบบเหมือนว่า
อืม
เฮ้ย เราไม่สามารถใช้ได้เหมือนปกติ ตอนนั้นเราก็ยังเดินไม่ได้ แต่พี่วุฒิเขาก็บอก บอก บอกข้าง ๆ เสมออะค่ะว่า "ไม่เป็นไร ยังไงก็คือเขาเป็นกำลังใจให้ คือให้เราทำให้เต็มที่อะค่ะ" คือเขาบอกว่า เหมือนว่าการที่ได้เรากลับมาเนี่ย คือ คือที่สุดของเขาแล้ว ที่เหลือไม่เป็นไร
คือ อืม
เป็นโบนัสของ
อุ้
ค่ะ
เขา
ดูซิประโยคนี้เนาะ
ย แค่ได้เธอกลับมาแค่ได้ชีวิตเธอกลับมาแค่นั้นพอแล้วอุ้ยพี่วุฒิหล่อมากจริง
กำลังใจเนาะ คุณหมอล่ะคุณหมอตอนนี้ว่ายังไงบ้างคะอาการตอนนี้เพราะเราก็คืบหน้าแบบดีขึ้นเยอะมากนะคะ
อืมๆ
ตอนนี้ก็คือโดยทั่วไปคือปกติค่ะก็คือใช่ค่ะแต่ว่าในส่วนตัว
ใช้ชีวิต อืม
ก็คือตอนนี้ ห หันแบบมาปรับเปลี่ยนพฤติกรรมใหม่ มาดูแลตัวเองมากขึ้น
อ่าเป็นยังไงคะ
ก็นอนเร็วขึ้น
อืม
แล้วก็เรื่องอาหารการกินน่ะค่ะ แล้วก็ออกกำลังกาย ออกมาออกกำลังกาย
อ่า
อืม ๆ
ให้พี่วุฒิฝากถึงคนที่แบบดูแลคนที่เรารักที่ยังมีอาการป่วยหน่อยสิคะให้กำลังใจกันนิดนึง
อา ครับ ครับ ก็จริง ๆ แล้วโรคสโตรกเนี่ย มันเป็นโรคที่คน คนที่ดูแลน่ะสำคัญครับ เพราะว่าต้องใช้ความอดทนค่อนข้างมาก
อืม
แต่มันมีอีกส่วนหนึ่งนะครับที่ประกอบ ก็คือว่าความเข้าใจ
อืม
เราต้องเข้าใจเขา
อืม
แล้วก็ดูแลด้วยความรักและเมตตาจริง ๆ อะครับ
อืม
เพราะว่าช่วงแรกของการฟื้นฟูเนี่ย ประมาณตั้งแต่เริ่มที่จะขยับได้ เริ่มกายภาพเนี่ย จนถึงประมาณ หก เดือน หรือ หนึ่ง ปี แล้วแต่คนนะครับ จะเป็นช่วงเวลาดีที่สุดที่จะฟื้น
อ
ครับถ้าพ้นตรืง
อ๋อ
ม
นี้ไปเนี่ยการฟื้นตัวจะช้าลงเรื่อย
อ๋อ
ๆจะยาก
จะลำบากแล้ว
อือ ๆ ๆ ๆ
ค่ะ
เพราะตอนเนี้ยต้อง
อืม
ต้องอดทน แต่ว่าถ้าเราเข้าใจเนี่ย ผมว่ามันก็ผ่านไปได้ครับ
อื
อืม
ครับ
มน่ารักมากๆเลยนะคะวันนี้เราได้
ครับ
<chuckles>
เห็นว่าได้หนึ่งได้รู้จักว่าเฮ้ยการที่เราจะดูแลตัวเองเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญการป่วยเนี่ยไม่ใช่ว่าจะขึ้นอยู่กับว่าต้องอายุเยอะแล้ว
อา
อืม
ถูกไหมคืออาการป่วยเนี่ยมาได้เสมอถ้าเราไม่ดูแลตัวเองแม้ว่าจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆอย่างพักผ่อนไม่เพียงพอหรือ
ครับ
อืม
การดื่มน้ำน้อยก็ตามอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะเป็นปัจจัยได้แล้วก็
ครับ
ดีใจแทนคุณจาด้วยที่มีพี่วุฒิอยู่ข้างๆนะคะขอบคุณที่ทั้งสองท่านมาบอกเรื่องราวในวันนี้ขอบคุณมากๆ
อืม ๆ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ค่ะ
นะครับ
ครับให้กำลังใจทั้งสองท่านนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณ
ครับ
น้องเก่งมากๆเลยนะคะ
ค่ะ